สวัสดีครับ เราก็ถึงแล้วนะครับ ที่อนันตาริเวอร์วิว ริเวอร์ฮิลล์รีสอร์ท ถึงแล้วนะครับสำหรับอนันตารีสอร์ทนะครับ เอ่อน้องคิมบอมกับ <laughs> น้องนินเพิ่งตื่นหลับมาตลอดทางเลย นี่พี่ฟุกกำลัง กำลังจองห้องอยู่นะครับ ความจริงจองไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ไปเดี๋ยวเรามาขนของกัน เด็กๆมาลูกปะ
แพ้เปียก
แผลเปียกอยากเล่นกันไหม
ไม่
เอาลูกเร็วมา
อันนั้นคืออันนั้นคือที่ให้อาหารป่า
เดินดีๆนะบันไดชันนะลูกมาเร็ว ได้ไหมเด็กๆมา ไหนนะที่พักเราอันไหนนะอ้วน
ที่พักเราจะอยู่ตรงนี่เลยหน้าหน้าของเล่น
หลังแรกนี้เลยนะฮะ โอ้โห
ปลาชะโดไงพี่
ปลา
ปลาชะโดแต่
ปลาชะโด
มันจะมีสี่ห้องไม่รู้ว่าเราได้ห้องไหน
อ๋อ โอ้โหปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟเยอะแยะไปหมดเลย
แล้วไฟจะสวยมากโรแมนติกมากเลย
หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวรีบเอากุญแจไปให้เขาก่อน
ของพี่อยู่ตรงไหน
ดูนั่นแหละเขาเขาเอาเข้าไป <laughs> สีดำ
สีส้ม
โอ้โห น้องคิมบอมเข้าไปรอแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ <laughs> คิมบอมเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยไหมครับลูก
พ่อเวกรรมแหละ
ทำไมอะลูก
มันมีตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้เขาสามารถว่ายน้ำแล้วข้ามไปฝั่งนู้นตรงเครื่องเล่นได้เลยนะลูก
แม่ลูกบอลไม่บอก
มีอะไรจะบอกครับ
เวกรรมยังพุ่งมาอย่าง
โอ้โห น้ำลงมาอีกแล้ว สวยไหม โอ้วิวดีจังเลย
นี่เราสามารถว่ายข้าม ทะลุกันไม่ได้เลย
เราว่ายข้ามไป นี่ไงทะลุกันตรงนี้ไงบอมมาดูสิ
นี่จะข้ามไม่ได้
นี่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 
เนี่ยหนูอยากใส่ชุดแบบนี้แล้วหนูก็ตั้งตรงนี้ได้เลย โอ้ยสวย
โอ้น้ำลงมาอีกแล้ว นี่นี่นี่เดี๋ยวเขาจะว่ายข้ามมาแล้วนะคิมบอมดูว่ายข้ามเปล่าวะไม่ว่าย โอ้โห สรุปแพเปียกไม่ไปเนาะ ไปคิมบอมมาเปลี่ยนชุดกันก่อนเร็ว ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปกินบุฟเฟ่มื้อค่ำกันนะครับผม <laughs> ใส่รองเท้าผิดคิมบอมพร้อมยัง ครับ หลังจากที่เราได้เล่นน้ำช่วงเย็นกันมาแล้วนะฮะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะกล้องไม่อำนวยกับน้ำเท่าไหร่ ห่วงเล่นมากกว่า ป้าป้าลองลองไปเคาะประตูห้องก่อนป่ะไปดูไปที่ว่ามีรองเท้าหรือเปล่าว่าล็อกแล้วใช่ไหม <laughs> เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะไปกินบุฟเฟ่ต์มื้อค่ำกันนะครับ
ใช่ค่ะ พี่ดูวิวรอบค่ะรอบรอบสิ
โอ้โห วิว อันนี้ช่วงประมาณหกโมงสิบนาทีนะครับผม บรรยากาศรอบๆ อันนี้ข้างบนที่เราไปเช็คเช็คอินกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปกินเอ่อบุฟเฟ่เป็นเป็นตรงจุดจุดจุดอะไรวะ ลืมแล้ว จุดให้อาหารกันตรงนู้นนะฮะ ให้อาหาร <laughs> เป็นที่กินข้าวกันตรงนู้นครับผม การเดี๋ยวเดี๋ยวรอน้องนินก่อน น้องนินใส่รองเท้านะ โอ้โหปลาครับ ตรงนี้จะเป็น butterfly กันทั้งหมดเลย ระวังลูกระวังบอม บอมแนะนำหน่อยครับ ตรงนี้คืออะไร
ปัดแต่ว่า
butterfly น้องนินมาเร็ว
ตัวนี้แหละ
ระวังตกลูก
ตัวนี้แหละตัวสีทองที่เราบอก
อ๋อ ตรงนี้คือตัวสีทองเหรอครับ ว้าวอุ้ยมีปลาจิ๋วด้วยตรงนู้น ตรงนู้นมีปลาจิ๋วด้วย เห็นไหม
มีปลาจิ๋วทุกปลาตัวเล็ก
ใช่โอ้ยตรงนั้น ตรงนั้นมีรังนกให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ
เขากลับแล้วแต่ว่าไปไหว้นี่
อ๋อพี่บุ๋มไปแล้วเหรอครับแม่
ยังรอพี่บุ๋มมีเฮ้ยสีม่วงมันให้มามันเขียนว่าสิบเอ็ด
อ๋อ
ไม่เห็นมันสีทอง
นาฬิกา มันเป็นของเช้าใช่ไหม
เนี่ยตัวสีทองฉลามอ่ะ
แต่พี่บุ๋มบอกว่าใช่
หนูไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
แล้วหนูคนเก็บอะไรเลยแค่มา
หาไม่เจอ
สวยไหมครับ คิมบอม ตรงนี้สวยไหม
ปลามันไม่ขึ้นเดินมาให้เราดูอ่ะ
เขาน่าจะเลยช่วงช่วงให้อาหารไปแล้วมั้งครับ มันก็เลยไม่กระตือรือร้นมากิน
เช้าแต่ไม่เป็นไร
น้องนินสวยไหม
กินเยอะๆนะถ้ากินน้อยขาดทุน
กินน้อยขาดทุนนะ เด็กๆหัวละ
อันนี้ร้อยอ่ะ
หัวละหกร้อยหกร้อยเก้าสิบห้าบาท
หกร้อยเก้าสิบห้า
ปลาดำ
ไหนปลาดำ
ปลาดำ
โอ้ปลาดำว่ายมาแล้วปลาดำ
ปลาดำสองตัว
เหมือนปลานิลเลยอ่ะ น้องนิน เอ้ยปลานิลน้องนิน น้องนินคือปลานิล
เฮ้ย
อันนี้ก
วินเจอร์
็
นะ
วินเจอร์
อ๋ออเวนเจอร์ อ๋อ นี่เหรอ อ๋อ งง <laughs> นะครับ
ไม่ปลาจิ๋ว
อ๋อ ตรงนี้มีปลาจิ๋วด้วยปลาตัวเล็ก
อืม เหมือนปลาเป็น
โอ้ นี่นี่นี่ปลาปลาปลาฝั่งนี้ว่ายมาหาเราด้วยนะ
ด้วย
เห็นปะ
ให้อาหารมัน
ฝั่งนี้จะแดงกว่า
เคยมาไหมคิมบอม ไม่เคยอ่ะ
อุ้ยอันนี้เป็นปลา
ไม่น่าไม่น่าจะเคย
นั่งปลาที่ไปนั่ง
ปลาปลาวาฬ
เฮ้ย
ปลา
อันนี้ปลาโลมา
โลมา
พี่ขี่ปลาเร็ว
มี whale shark
ไปไปนั่งเร็วถ่ายรูป
อ่ะน้องนินมานั่งนี่มาลูก
อันนี้คนละตัว
เฮ้ย
คนละตัวเอามาคุณยายลากให้มากลับบ้านเราดีไหม
เออ สวยดี
เนี่ยชอบนะเป็นอย่างเงี้ย
น่ารักดี
เป็นทำได้
เฮ้ยอยากให้อาหารปลา
เอาเท้า เดี๋ยวเอาข้าวเหนียว
เอาไข่ในนั้น
ข้าวเหนียว
ช่วงกลางคืนสวยมากเลยครับผม แพนกล้องไปรอบๆนะครับ
ใครเย็นเดี๋ยว
เขาเขาเขาเป็นปลาปลาปลาเขื่อนอะ
อ่าบอมเอายาอะไรมาเปล่า
แต่ แต่ในนี้ไม่ได้เอามาครับ
มียาอะไรมาไหม นึกไม่มีให้กินยาแก้ไข้ซาร่า
อ๋อมีมีมีอยู่ครับ
เออเดี๋ยวกินเลยกินยาแก้ไข้แก้หวัดอันนี้กินไปแล้ว
<laughs> ดัก ดักไว้ก่อนนะฮะ เอาเขาไม่ได้กินหลังอาหารเหรอครับแม่
ไม่รู้มันกินขนมข้าวเหนียวกินอะไรมาเยอะเลยก็เลยอัดไปก่อนเลย
<laughs> ครับ อ้วนระวังยุงนะคะ
ระวังลูกน้องมีน สวยดีนะเนี่ยเขาเรียกว่าโหมาพัก
ไปไปกินบุฟเฟ่กัน พี่ฟุกหิวยัง
หิวด้วยแล้วหนูก็เวียนหัวจังเลย
เวียนหัว เอ่อแพมันโคกเคกโคกเคกนะฮะขนาดอยู่ในห้องก็ยังไม่ค่อยไอ้นี่เลย มันไม่ค่อยจะอยู่นี่อ๋อใส่แมส
ใส่แมส
ไม่ต้องยื่นคูปองนะคะ
อ๋อจ้ะ
อ่ะไปไปให้เขา
เอาไปฉีดมือ
ล้างมือก่อน
ขอบคุณครับ
ฉีดมือก่อนนะคะทางนู้นเลย
ฉีดมือก่อนครับ
ขอบคุณครับถูเลยครับ อ้าวใส่ได้ยังเรียบร้อยยัง
ไป
ด้านในเลยค่ะ นะคะไม่ต้องยื่นคูปองค่ะ
ไม่ต้องยืนผูกฟองไปกันเลยเด็กๆ
ไปนั่งดูปลา
นั่งมี ตรงนี้เหรอนั่งไม่ได้สิต้องเข้าไปข้างในค่ะ
เขาเขาดักเบ็ดเลย
ไปดูปลาลูกอย่าขาหย่อน เฮ้ยมีช้างด้วย
ตกใจถอดรองเท้าด้วยลูก
พ่อพ่อก็ตกใจหนูร้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ย
มาตรงนี้
อันนี้คือ
นั่งใกล้ๆไหม
คือเอ่อบุฟเฟ่นะครับ
ไปนั่งกลางๆไหมลูก
แล้วก็จะมีเป็น
มา
บ่อปลาคาร์ฟอยู่ข้างล่างให้ให้เรายื่นขาลงไปได้
สวยจังเลยอ่ะ
บรรยากาศสวยมากเลย เด็กๆถอดรวมๆกันไว้นะครับรองเท้า อย่าหายนะคู่ต้องร้อยห้าสิบ <laughs> เอามุกพี่มุกเอามุกพี่ฟุกมาใช้ นี่นะฮะ โอ
ตกใจใหญ่เลยดิ้พี่
โหตกตกล่วงลงไปแย่เลยนะ นี่สวย
นี่ไงบอมเห็นไหมลูก
อันนี้ไม่ใช่กระจก
อืม ระวังนะลูก
นั่งดีๆลูก
โหสวยจังเลย ถ่ายรูปนะ
กินอะไรเดินไปกันก่อน
น้องนินน้องนินระวังร่วงนะลูก
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พามาเดี๋ยวพาเด็ก ไปเด็ก
น้องคิมบอมกับน้องนินหายไปไหนแล้วเนี่ย ถือได้ไหมครับ
เอาข้าวผัดไหมจะเอาข้าวสวยที่จะ
อ่าโอเคเอาข้าวสวยนะฮะ ปาลองดูเมนูรอบๆนะครับ
อยากกินอะไร ข้าวสวยกับอะไร
เดี๋ยวพ่อแบงค์ไม่ถ่ายมากนะฮะเพราะพ่อแบงค์หิวเดี๋ยวขอกินก่อน
ต้องกินข้าวผัดก็ เออ ลูกกรอกหนึ่งโถจ้า
มีบุฟเฟ่ข้าวผัดกับปลาทับทิมทอดอร่อยไหมครับลูก
อร่อยไหมลูก
เอออร่อยยกนิ้วโป้ง เออเขาจะได้มาให้ค่ารีวิวเรา อร่อยไหมลูก เออ ครับ เนี่ยอันนี้พ่อถ่ายวิดีโอไปเลยดีไหมครับ
อืม
เห็นเออขอโทษครับขอโทษครับ
ขา ขาพี่พี่เอาขาพาดไปข้างบนเลย
จังหวะเหวี่ยงไปพอดี
ไม่ใช่จังหวะเหวี่ยงมาแล้วถ่ายติดพอดีเลย
อืม
ขอโทษครับ อืมแล้วเขาแบบเล่นไฟเนาะ
นะถ่ายบูมแมลงก่อนนะ เขาจะไปแล้วไปไหน
อืมสวยอ่ะ เออ
แล้วกำลังจะยอยกลับไงพวกเขาว่าเราไม่ยอมมันมีฆ่ากันด้วย นี่นี่เอานี่
น้องนินคิมบอมชูสองนิ้วหน่อยเร็ว
ไปไปข้างหน้าหนูไปมา เช่น
น้อง
ว่าเนี่ยไม่ใช่ ปลาเล็กๆปลาเริ่มมาแล้วเยอะบ้าน เริ่มมาครับปลาทงเริ่มกับไอ้นั่นโงอ่ะ
ครับ อะไรนะครับ
ปลาทงเริ่มอ่ะไม่ใช่นั่นโงอ่ะไอ้ตัวใหญ่
อืมโบอามั้งพี่ฟุกปลาอะไรตัวใหญ่กว่ากัน
ไม่รู้จักอ่ะ
แล้วพี่ฟุกรู้จักเมกะโลดอนไหม จบ
แล้วแล้วปลากระทงปลากระทงกับไททันโนโมโนโมอามันใครว่ายน้ำเร็วกว่ากันอ่ะ ใช่ไททันโนอาเร็วด้วยนะไปไปไป
ครับหลังจากที่เรากินข้าวมื้อค่ำกันเสร็จแล้วครับบุฟเฟ่อิ่มท้องมาก คือแบบ วิววิวและบรรยากาศดีมากๆเลยครับ เขามีให้ซื้ออาหารแล้วให้ปลาด้วยนะปลานี่ตัวเท่าหน้าแข้งนะฮะ
ความ
เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับถือดีๆระวังหก
ปลาเปล่าลูกไปไหนพ่อถามอ่ะไปไหนกัน
เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับเด็กๆไปตรงนู้นตรงไหนครับ
ตรงมาให้อาหารปลาครับ
โอเค
นู่นนะอยู่
โอเคครับ
มันกันไหมไหน
ปะปะลูกปะระวังสะดุดนะน้องนินระวังนะค่อยๆเดินนะลูก ใช่
ตัดจุดตรงครับ ตัวรับข้ามถนนเลยนะครับ
ข้ามถนนเลยเหรอ
กระโดดนี่กล้องโหลดเลยครับกระโดดเอาหดให้
แน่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 
ลองได้นะ
พ่อล่วงก่อนเลยเนี่ย ระวังตกหลุมนะลูก
ข้างหลังข้างหลังมีสินค้าอยู่นะ
ไหนข้างหลังชิงช้า ว้าวชิงช้าสแตนเลสด้วย เราให้บ่อไหนดีบ่อแรกดีไหมครับบ่อแรกรู้สึกว่าปลาสีสวยกว่าเนาะ
วันที่สองป่าไม่สวยเลย
อะไรนะคะ
วันที่วันที่สองมันไม่
โอ้ยเดินพุงแตก <laughs> พุงออกแล้วอ้วนเลย ไปถ่ายรูปไหม โอ้ เดี๋ยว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 ไปแอบถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเขาให้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็วเร็วเรามาเก็บภาพกันตรงนี้ก็ได้ เยอะมาก มาตรงนี้ก็ได้เด็กๆครับ โอ้ บ่อนี้แดงดีจังเลย
เอ็งตั้งให้เอาให้อาหารปลาให้
โอ้โหมีเขามีขนม โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวก่อนให้เขาโยนให้ทีไม่ได้เดี๋ยวให้นี่เขาให้ขนมเดี๋ยวเพิ่ง
อืม
โอ้เห็นไหมดูมันให้ทีเยอะ
โอ้ นี่นะ จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ แต่มันย้อนแสงไปหน่อย คือแบบเยอะมาก เยอะมากปลาคาร์ฟเยอะมาก เดินตามเด็กๆกันไปเลยฮะ เด็กๆไปไหนนี่ปลาคาร์ฟตามเลยฮะ เฮ้ยมาทางนี้ <laughs> ไม่มีอาหาร ไม่มีอาหารไม่ต้องมา นี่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  ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว
นี่มาทางนี้เอานั่งถ่าย นี่มันยกไหวไหม
มันคิด มันคิดว่าพ่อมีอาหาร
เออ
ไม่มี ไม่มีอาหารไม่ต้องมา
นั่งที
โว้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  โว้ น้ำกระเด็น แดงมาก แดงเหลือเกิน เออ ชอบจัง
ระวังระวัง
ตามไปแล้ว ตามคิมบอมไปนู่นแล้ว ตามคิมบอมไปนู่นแล้ว โห ปลาคาร์ฟการว่ายเขาเขาจะมีจ่าฝูงนำของเขานะฮะ ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดนะฮะ ก็จะเป็นจ่าฝูง อ้าว แล้วตัวนี้มาจากไหนเนี่ย ไม่มีอาหารไม่ต้องมา เฮ้ย ขอฉันกินบ้างดิ บ่อนี้จะเป็นปลาสีทองนะครับ เขาจะแยกบ่อกัน เพลินน่ะ อยากบอกว่าเด็กๆนี่เพลิดเพลินมาก ให้คนละกระป๋อง อยู่ยาวเลยฮะ ครับ เก็บบรรยากาศรอบๆ อีกรอบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เวลาประมาณสองทุ่มนะครับ เราถ่ายรอบแรกไป เอ่อ เวลาประมาณหกโมง เมื่อกี้ฟ้ายังไม่มืดดีนะฮะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะครับผม อืม สวยมาก คือ
รอด้วย
บรรยากาศดีฮะ หลังจากที่เรากินข้าวกันอิ่มแล้ว บ่อปลาคาร์ฟเขาก็จะมีสองบ่อใหญ่ๆนะฮะแยกเป็นสีแดงและสีทอง คือ คือเดี๋ยวแพนไปตรงนี้ก่อน ฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นที่พักที่เดินไปได้อีกนะครับแต่ว่าพอดี เราไม่ได้เดินไปไกลขนาดนั้นครับผมเราพักอยู่ตรง ตรงเรือนแพปลาชะโดใกล้ๆตรงนี้นะฮะ ก็โอเคนะครับถือว่าใกล้กับจุดที่เขาเช็คอิน ตรงประชาสัมพันธ์ใกล้ดีฮะไม่ต้องเดินไกลมากแล้วก็ใกล้กับเอ่อตรงตรงจุดบริการอาหาร เดี๋ยวช่วงเช้าเราก็จะมากินกันอีกรอบนะครับผม
แม่ตอนนี้มาไปดูไปดู
เด็กๆยังไม่หายตื่นเต้นกับบ่อปลาคาร์ฟสีแดงกับสีทองกันนะครับ น้องนินโบกมือหน่อยลูก <laughs> คิมบอมเบิกมือหน่อยครับ โหสนใจมากเลยครับช่วงนี้
จะมองไปไกลๆเลย
<laughs> อยากบอกว่า
ดิดิ
ปลาแย่งอาหารกันโหดมากเลยครับ
เฮ้ยโรงแรมอาหารโป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะกาแฟกันใหญ่ ตรงนี้โป๊ะแป๊ะกว่าเยอะตรงนี้ ตรงนู้นมีอีกสีทอง เดี๋ยวน้อง
คิมบอมสวยไหมครับ
สวยมากเลย
น้องนินสวยไหม
สวยมากเลย
<laughs> เร็วเร็วเร็วมาขี่อีกรอบนึงดูดิว่าใครจะเร็วกว่ากัน ระหว่างตัวแดงกับตัวดำแล้วก็ตัวเขียวนะฮะตัวเขียวจะเป็นบันนี่ตัวดำจะเป็นอะไรลูกหมีเหรอหมีหรือหมู
หมา
หรือ Black Panther หมา หมาดำ
เลือกมันคือการ์ตูนแคทมา
<laughs> อะไรนะครับลูก
มันคือการ์ตูนด็อกพ่อ
อ๋อการ์ตูนด็อก
มันคือเจ้าตัวเทปโอเฮเดสันทุกคนรู้จักไหมครับ
โอ้โหตายแล้ว ทุกคนรู้จักไหมครับน้องคิมบอมถาม
มันคือพวก เอ็ม ซี พี
เอส ซี พี
ทุกคนเปิดดูได้นะครับ
ตัดตัดคัดคัดคัดไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ เอส ซี พี น้องคิมบอมดูเยอะแล้ว ตอนนี้ประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับก็อากาศกำลังดีฮะอากาศเย็นดีครับแล้วก็มุมเงียบสงบดีฮะ นักท่องเที่ยวถือว่าเยอะนะครับตอนกินบุฟเฟ่ต์เมื่อสักครู่ ครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าที่พักนอนกันแล้วง่วงแล้วฮะเก็บแรงไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ใครจะเล่นน้ำมั่งยกมือเร็ว พรุ่งนี้ใครเล่นน้ำอีกยกมือเร็ว ไม่มีใครเล่น จบเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมากลับบ้านเลย สรุปจะขี่หมาดำหรือหมาแดง หมาดำ
แล้ววิ่งเร็วกว่า
เป็นบรรยากาศโดยรอบของอนันตานะครับอนันตารีสอร์ทหรืออนันตาอะไรนะ
อนันตาริเวอร์ฮิลล์รีสอร์ท
อ๋ออนันตาริเวอร์ฮิลล์รีสอร์ทนะฮะ ก็แบงค์มีหน้าที่มาเที่ยวอย่างเดียวเลยจำชื่อไม่ได้เลย ถ้าเจ้าของเห็นก็ช่วย ให้ค่าโฆษณาหน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องเล่นอีกจุดหนึ่งที่เราเล่นกันเมื่อวานนะครับ เอออยากบอกว่า อยากบอกว่าวันเนี้ย
โอ้
เดี๋ยวขอจัดมุมก่อน
ยี่สิบห้า
วันเนี้ยหนาวมากตอนเช้าหนาวมากๆเลย
น้ำค้างหลังคาเต็มเลยค่ะ
อืมรอบๆเลยแผ่นแผ่นแผ่น
หน้าสด
หน้าสดก็สวย
เพิ่งตื่นนอน
<laughs> อ่าเดี๋ยวเราเดินวนกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงสิบนาทีนะครับผม
ยี่สิบห้าองศา
ยี่สิบห้าองศาอากาศกำลังดี อยากบอกว่าเมื่อคืนน้ำค้างแรงมาก ข้างหน้า ข้างหน้าเหมือนจะมีสะพานเลยอ่ะ
น่าจะลง
พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนเนี่ย น่าจะได้นะจ๊ะ มันน่าจะทำเป็นวงกลม ไม่เดินย้อนกลับไปเมื่อกี้ก็ไม่เอาแล้วแหละ ว่ายน้ำแล้ว
ใช่
พี่ฟุ๊กไปต่อถ่ายรูปตรงสะพานต่อไหม สวยนะ ใช่ พี่ฟุ๊กไม่ต้องยืนบนสะพานนะ พี่ฟุ๊กดำน้ำไม่อยู่ใต้สะพาน เดี๋ยวถ่ายรูปให้ สวยจัง เช้านี้ครับเด็กๆออกมาวิ่งเล่นกันแล้ว แต่เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารปลากันก่อนดีไหมครับน้องนิน
ดี
เดี๋ยวซื้ออาหารปลาเสร็จแล้วเราก็
แม่แหม
ฮะอะไรแม่แหน <laughs> ขับรถเหรอ นี่พี่ฟุกเพิ่งแต่งตัวเสร็จ
เวนเจอร์อเวนเจอร์
อาจารย์เอ๊ะ อะไรเวนเจอร์ อ๋อ คือ ต้องอธิบายก่อนว่าพอดีหลังหลังหลังเครื่องที่ถ่ายเนี่ยฮะ น้องคิมบอมเขาเอาสติกเกอร์อเวนเจอร์มาติดให้ครับผม ก็ อ่ะ มา มาแล้ว จ๊ะเอ๋น้องนินหิวยังลูก น้องนินหิวยัง
ยัง
น้องนินยังไม่หิว คิมบอมหิวยัง หิวแล้ว น้องนินเมื่อวานกินไปเยอะเลย กินอะไรไปครับ กินแตงโม น้องนินกินแตงโมไปเยอะมากเลย คิมบอมก็กินแตงโมไปเยอะมาก เอ้ย แต่แปลกเนาะ
อะไร
น้องนินไม่ฉี่ คิมบอมฉี่ทั้งคืนเลย
ด้วยด้วย
ครับที่อนันตานี่เขาก็จะมีให้พายเรือแคนูนะฮะ แต่
สปีดบอท
ฟรีนะครับฟรี
สปีดบอทดูดิ
แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าพ่อแบงค์ไม่ได้ไปเพราะว่าเด็กๆอยู่กันเยอะครับลูก
สปีดบอท
สปีดโบ๊ท เฮ้ย ใช่เปล่า ลำเบอเริ่มเลย ไปพายเรือกันไหม คิมบอม พายเรือกันไหม เดี๋ยวพ่อพายให้ เอามา
ไม่เอา
ไม่อะไม่ต้องกลัวเราใส่เสื้อชูชีพได้
จะขับเรือดำน้ำมากกว่า
อยากขับเรือดำน้ำ ไปหาลุงกัน <laughs> อยากขับเรือดำน้ำไม่อยากขับเรือแคนู
สวยจัง เอาบ้าง
เดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันใช่ไหมเด็ก
จะไปแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ผมเจอสปีดโบ๊ท
ๆไหนไหนไหนสปีดโบ๊ท
ครับ
ไหนเอ่ย
นะครับนี่คือน้ำกระจายอ่ะ
ไหนไหนไหน อ๋อเรือไกลๆทางนู้นนะฮะ พอแบงค์ไม่ซูมให้นะฮะ เอ้ยเรือจะชนกันแล้วเรือจะชนกันตรงกลางแล้วเห็นปะ ไม่ชนหรอก <laughs> วิวดีมากอันนี้เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับเราจะเช็คเอาท์กลับบ้านแล้ว ดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม จืด
แบบตรงนั้นมีไหมอ่ะ เฮ้ย ข้างบนหลังคานะทำไมทำอะไรข้างบนหลังคานั้นน่ะ
เขียวๆเหรอลูก เขาอาจจะมีไว้เผื่อจัดงานอะไรประมาณนี้มั้งครับ
หรือว่าเอาไว้เตะบอล
เอาไว้เตะบอลเฮ้ย เขียวใช้ได้เลยนะเขาอาจจะทำเป็นสนามฟุตบอลก็ได้นะครับ เนาะดีไหม พี่ฟุกกำลังขึ้นมาแล้วครับ
เฮ้ยจะไปโบส
เหนื่อยมากบันไดก็สูงสูง มองมองลงไปอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมจะเห็นเอ่อเป็นบ่อปลาคาร์ฟสองบ่อนะฮะเมื่อคืนเรานอนกันที่ห้องนี้นะครับผม บริเวณตรงนี้แต่อยากบอกว่าเมื่อคืนนี้แบบห้องนี้กับห้องนี้เขามาเหมากันเป็นครอบครัวฮะ เสียงดังมาก เที่ยงคืนตีหนึ่งคือยังเปิดเพลงอยู่เลยอันนี้ขอติหน่อย แล้วก็ครับบ่อปลาคาร์ฟก็จะเป็นตรงนี้เป็นสีแดงกับสีเหลืองนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นมาเก็บภาพข้างบนกันนะฮะข้างบนก็จะมีเป็นแบบ เป็นอะไรให้ถ่ายพอสมควร
แล้วก็มีแบบนี้นะครับน่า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 
ไหนไหนครับไหนครับ
แล้วก็ใกล้กับตรงนั้นด้วยครับสไลเดอร์ด้วย
อ๋อคิมบอมบอกว่า น้องคิมบอมบอกทริปหน้าทริปหน้าน้องคิมบอมอยากไปตรงนี้นู่น
อันนั้นเล็กแฮเว่นค่ะ
เลคเฮเว่นใช่ไหม
เล็กแฮเว่นหนูว่าเมา
เมา อะไรติดหัวเนี่ยอ้วน
เป็นวัดด้วย
แมลง
ด้วย เสา
เฮ้อ อะไรนะครับ คิมบอมลงไม่ได้ <laughs> ลงได้แล้ว นะครับน้องคิมบอมมันอยู่คนเดียว <laughs> น้องนินไม่อึเลยอ่ะน้องนินมาสองวันแล้วน้องนินน้องนินไม่อึเลยอ่ะ สนุกจริงๆบอมมองกล้องหน่อยยิ้มหวานหน่อยเร็วชูสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้ว อย่าลืมกดกระดิ่งและอย่าลืมกด subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย